สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ร่วมกับจังหวัดชัยภูมิจัดอบรมเชิงปฏิบัติการแก่ครูในระดับประถมศึกษาจากสองเขตพื้นที่ประกอบด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่งเมืองชัยภูมิและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสามอำเภอจัตุรัสกว่าสองร้อยเก้าสิบห้าคนหัวใจของการอบรมคือการจุดประกายให้ครูรู้จักออกแบบการเรียนการสอนแบบ Active Learning และกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS ไฟว์ Steps ซึ่งประกอบด้วยกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ วิเคราะห์ภาระงาน ออกแบบภาระงานและกิจกรรม ดำเนินการจัดการเรียนรู้ และสะท้อนผลและประเมินอย่างต่อเนื่อง ดอกเตอร์เกษรทองแสง ผู้ทรงคุณวุฒิสพฐ.กล่าวว่าเมื่อครูเข้าใจและลงมือจัดการเรียนรู้แบบ GPAS ไฟว์ Steps ได้จริง จะเกิดผลลัพธ์ชัดเจน ผู้เรียนจะรู้จักคิด วิเคราะห์ ลงมือทำ และต่อยอดไปสู่การใช้ชีวิตและอาชีพในอนาคต การอบรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพ การจัดการศึกษาสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสพฐ.การจัดอบรมในชัยภูมิครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติห้องเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จากอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธรไปจนถึงชัยภูมิ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และอีกหลายจังหวัดที่ร่วมโครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ